สวัสดีครับเด็กๆ ในสัปดาห์นี้พวกเราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยของโลกสวยด้วยมือเรา และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นนะครับครูริวมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ท่องกันอ่ะพร้อมแล้วเริ่ม คำคล้องจอง ดอกไม้สดสี เอาล่ะ คราวนี้เด็กๆอ่านตามครูริวนะครับ ดอกไม้สดสี ผีเสื้อสดสวย แสงแดดส่องด้วย ช่วยให้เพลิดเพลิน อ่ะโอเค ยากไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ เอาล่ะ คราวนี้เด็กๆก็มาอ่านไปพร้อมกับครูริวอีกหนึ่งรอบ หนึ่ง สอง สาม ดอกไม้สดสี ผีเสื้อสดสวย แสงแดดส่องด้วย ช่วยให้เพลิดเพลิน โอเคเก่งมากครับ ซึ่งในคลิปนี้พวกเราจะเรียนรู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรา เอ๊ะเด็กๆว่าสิ่งแวดล้อมจริงๆแล้วมันคืออะไรล่ะ มีใครทราบหรือเปล่าเอ่ย ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกครูริวหน่อยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำ อากาศ รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านของเรานั่นเอง และเนี่ยถ้าเกิดเด็กๆสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่าในรูปภาพเนี้ยใกล้ๆกับบ้านของเรา มันมีสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่บ้างล่ะครับ อ่ะถูกต้องมีคนตอบมาแล้ว มีวัด มีสุนัข มีแมว หรือบางครั้งก็มีพวกต้นไม้ใช่ไหมครับ และสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็คือสภาพแวดล้อมใกล้ๆกับตัวของเรานั่นเอง และนอกจากนั้นนะครับครูริวยังพาเด็กๆไปดูสภาพแวดล้อมของป่าไม้ เป็นยังไงกันบ้างครับ เขียวชอุ่มชุ่มชื่นกันเลยทีเดียว และนี่ก็คือรูปภาพของสภาพแวดล้อมทางอากาศครับ เด็กๆว่ามันมีรูปภาพอะไรบ้าง อ่าเก่งมากครับ นั่นคือสภาพแวดล้อมที่มีอะไร ฟ้าผ่าใช่ไหมครับ และรูปภาพถัดไปก็เป็นสภาพแวดล้อมทางอากาศที่มีฝนตกนั่นเองครับ ต่อมาเราก็มาดูสภาพแวดล้อมทางน้ำกันครับ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างล่ะ อืม ใช่แล้ว นั่นก็คือแม่น้ำลำคลองใช่ไหมครับ อ่ะแล้วรูปภาพถัดไปล่ะครับ เราเห็นอะไร อืม ถูกต้อง นั่นคือทะเลนั่นเองนะครับ หลายๆคนคงชอบทะเลเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมล่ะ คุณริวรู้นะ เอาล่ะครับเด็กๆ คราวนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสภาพแวดล้อมที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะครับ แล้วช่วงสุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวพวกเราจะมาทำใบงานในเรื่องของโลกสวยด้วยมือเราด้วยกันนะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามครูริว ให้เด็กๆสำรวจสิ่งแวดล้อมที่อยู่บริเวณบ้าน และวาดภาพสิ่งที่พบเจอจากการสำรวจในครั้งนี้ ซึ่งถ้าเด็กๆสังเกตเห็นนะครับ จะมีเจ้าสองช่องนี้อยู่ใช่ไหมอ่ะ ช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องบน ให้เด็กๆวาดสิ่งแวดล้อมที่เป็นสัตว์ อืม ไม่ว่าจะเจออะไรล่ะ เอ้ยไม่บอกดีกว่าอ่ะลองวาดเองดูนะครับ และช่องด้านล่างนั้นนะครับ ให้เด็กๆวาดสิ่งแวดล้อมที่เป็นพืชนั่นเอง เราไปเจอพืชอะไรมาก็วาดรูปใส่ลงไป จากนั้นก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะครับ และที่สำคัญสุดๆนั่นก็คือ ให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุล ชั้นและเลขที่ด้วยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วจะเป็นยังไง อ่ะ หายนั่นเองนะครับ ถูกต้อง สำหรับคลิปการสอนในวันนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ